แต่ว่าบางครอบครัวนี่ใหญ่ส่ำนี้ก็ยังกินอยู่ได้
แม่นกินนั่นแหละ
3-4 ปีนี่
วันนี้อันนี้มัน หาใส่ก็บ่ได้คว้าใส่ก็บ่ออกบอกใส่ก็บ่ได้บาดนะ จกหน้าดึงหลังก็บ่ได้หยัง โถพี่น้องเนาะ โถเป็นกำลังใจให้เด้อ สู้ๆต่อ เนาะ ฝากพี่น้อง FC เบิ่งนำกันพี่น้องเนาะ เอาท้ายนี้ก็ อยากให้เอื้อยเว้าทางความรู้สึกเป็นจั่งใดอยู่บัดนี้
โดย ความรู้สึกกะ ลำบากหลาย ก็ขอฝากอ้ายและน้องพ่อแม่เบิดทุกผู้ทุกคนให้เบิ่งที่ว่าเบิ่ง ข้าพเจ้าในตอนนี้ก็ให้ช่วยกันช่วยข้าพเจ้าแน่ ข้าพเจ้าก็มีลูกหลายคนนั่นนะ ก็ แล้วแต่ น้ำมกน้ำใจของ พ่อแม่พี่น้องทั้งหลายที่ให้ที่ช่วยผู้ข้า
ตัดภาพมาทางนี้พี่น้องบัดนี้ เดินทางมาครั้งแรกครั้งทำอิฐเนาะ ขออนุญาต เจ้าถิ่นเจ้าฐานพี่น้องเลยเนาะผู้ ปกปักรักษาเนาะ หนองน้ำลำธารแถวนี้เนาะ ขออนุญาตมาถ่ายคลิปทำคลิป เพื่อเผยแพร่ให้พ่อแม่พี่น้อง FC ได้เบิ่งได้ชมเนาะ และก็คนอื่นก็ กราบสบายดีและก็สวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง FC ที่เคารพและฮักแพงทานผู้ฟังทานผู้ชม เบอร์สุขู่สู่คนเบิดทุกหม่องทุกบอนที่กำลังหับเบิ่งหับชมอยู่ในตอนนี้พี่น้องเอ๋ยเนาะ พ่อกับบ่าวกับไพ่มื้อนี้ก็อยู่ที่บ้านอุดมวิไลพี่น้องเอ๋ย เดินทางมามื้อนี้กับพ่ออีกครอบครัวหนึ่งเนาะ เป็นครอบครัวที่ทุกข์ยากลำบาก หลายพอสมควรพี่น้องลำบากสุดๆก็ว่าได้พี่น้องเอ๋ยเนาะต้องอาศัยดินเขาเจ้าอยู่พี่น้องเอ๋ย หาหน้าตากล้าเฮ็ดกับบ่มีว่าซั่น หาเงินหับจ้างกินไปวันๆพี่น้องเอ้ยซื้อข้าว กิโลมาสู่ลูกสู่เต้ากินเนาะ โอ้เดินทางมามื้อนี้ก็ ทางลงมาก็ถือว่า ยากลำบากทุรกันดารสมควรพี่น้องเอ้ย เข้ามาแล้วก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางบ่าวคำไพได้ทำคลิปใหม่ๆเพื่อเผยแพร่ให้พ่อแม่พี่น้อง FC เฮาได้เบิ่งได้ชม ต่อไปในเด้อพี่น้องเนาะถ้าหากว่าบ่าวคำไพว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องนำ FC หลายๆท่านที่เข้ามาเบิ่งมาชม มาติดตามและก็ให้กำลังใจให้แหละพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องบ่ต้องว่าหลายยายห่างเนาะ เข้าไปทักทายสบายดีทางครอบครัวเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ สบายดีเด้อ
สบายดีโดยสบายดีนะครับ
สบายดีละ
สบายดีไหมดมมือไหม
อ้าว
โดย เท่า ทางบ่าวสื่อที่น้องเด้อกับบ่าวคำไพ
โดย
แล้วก็เข้ามาเป็นครั้งทบิดเนาะคำไพ
แม่นเป็นครั้ง ทำอิฐ ก่อนอื่นก็ถามชื่อก่อนเนาะชื่อหยังเนาะ
ท่าน
ชื่ออ้อย
ชื่ออ้อย
อ้อย
โดย
ไอ้อ้อยอยู่จักปีละ
32
32
32ไอ้อ้อยเนาะ
น้องอ้อยยังอายุยังบ่ซ้ำข่อย
เออ
<laughs> ยังอ่อน กว่าที่น้องอีกบ่จักนี่
เอ้ย ไป เพิ่นกว่าเฮาปีหนึ่ง
โอ้
เปิดสาวอ้อยเอา
โดย
มีครอบครัวมีลูกจักคนอันนี้
หาคน
หาคน
โดย
พ่อได้จ้ะ
ผู้ที่ห้าบ่ผู้นี้ฮะ
โดย
พ่อไปใช่จ้ะ
ไปการ ไปเฮ็ดเวียก
ไปการอีสัง
เฮ็ดเวียก
ไปล้างถ้วยถูพื้น
เอ้า
ล้างถ้วย ถูพื้น
บ่
โดย
ว่าแล้วก็คือทำความสะอาดแม่นบ่
คิ
โดย
อยู่ไสน่ะเพิ่นเฮ็ดอยู่ไสน่ะ
ดว่าเฮ็ดราชการ
อยู่ในเมืองห้านอาหาร
ร้านอาหาร
เฮ็ดทำร้านอาหาร
โดย
โอ้แม่นผู้ใดจะมาติบๆทางนี้
ลูก
โธ่สบายดี้นาง
โอ ยโดยสบายดี
โดย อ่านถุงสีแดงก็ไปพุ่น
สบายดีลูก
สบายดีล่ะ
สบายดีนะสบายดีกล้องแหน่ไว้
นางดีงามงาม นางงามสบายดีไหม
โดย
นางงามงามคือข่อย
โดย
อ้าวสบายดีทางนี้
มาครบแล้วบ่บาดนี้ ผู้ใดเป็นผู้นี้บ่กก
ผู้ใดเป็นผู้ดูกก
มาทางหน้าพี่ มาพี่ไหม มาทางหน้าพี่
ผู้กกบ่ฮะ
มาเด่นมาทางหน้าพี่
ได้
ตลาดยับไป เอาไว้ปึ้มนะ มาพี่
เนาะ เรียงกันอ่อนซ้อนซอยร้อยอยู่บัดนี้ เห็นบ่
จักไผเป็นกกจักไผเป็นกลางบัดนี้
ผู้นี้ ผู้นี้กก
กก
โอ
ต่อไปได้จ้ะ
้
2 3 4 5
ชื่อจังได๋อันผู้กกฮะ
ชื่อหยังนางเจ้า
ตอบไหม
น้องแอนนา
น้องแอนนาได้จักปีแล้วเจ้าน่ะจักอยู่บ่
7 ปี
7 ปี เข้าโรงเรียนอยู่บ่เจ้าน่ะน้องแอนนา
เขา
ห้องใดแล้ว
ของป.1
ป .1 เขียนชื่อเจ้าของเป็นอยู่บ่น้องล่ะ
ป .1
เป็น
เป็น
โอ้เก่งนะเก่งนะ
<laughs> โอ้ย
ป .1 เขียนชื่อได้เลย
โดยอันผู้ที่สองได้ชื่อหยังน่ะเอ้ย
ชื่อหยังหำ
บอกไหม
ชื่อเด่น
ฮะ
ฮะ
ชื่อเด่น
เด่น น้องเด่นเขาเรียนแล้วบ่จ๊ะ
ยัง
ยังบ่ได้เข้า
บอกเพิ่นไหมว่ายัง
ยังบ่ได้เข้าเนาะ
ยัง
น้องหยังนะ
ยัง
ในน้องหยัง
นางซื้อยังบอกเพิ่นแหน่
ชื่อนุช
น้องนุช
น้องนุชอันนี้เด้
สระ
สละ
ซาร่า
โอ้ย
ว่าชื่อคือต่างประเทศเทละบาท
ชื่อนึกว่ายาแก้ปวด <laughs> สละว่าซั่น
<laughs> ชื่อซาร่า
อันผู้ยังอุ้มนี่เด้ซะ
นางนูหนู นูหนู
นุนู
นูนู บ่แม่นหนูเด้นุนู แม่นบ่
ยิงสามชายสองเนาะบัดนี้เนาะ
โดย
คือว่าได้หานี่ยังเบิดแม่นบ่
โดย
ยังเบิดเนาะ
มีของฝากของต้อนขนมมาให้น้องๆนี่ปีโป้ขนมนี่แหละ
ใจเป็น
อ่ะ
ใจแม่นะ
อ่ะ
ขอบใจ
ขอบใจโดยแบ่งกันกินเด้อ แบ่งกันกินนะ
โดย
นั่ง
อย่าญาติกันนะ
ทางอ้ายสิให้น้อง
นั่งงาม
มีหยังนี่ฮะ
นั่งดีๆน้อง
นุชเถอะ
น้องนุชอ่ะน้องนุชเอา
ขอบใจ
โดย
ไก่
เห็นบ่แม่น่ะเห็นบ่แม่
โอ้ยพอดีเป็นตะแพงเนาะแต่ละคน
นางแอนนาน่ะ
โดย
เนาะ
อันพ่อเพิ่นนี่ไปเฮ็ดเวียกอันทำความสะอาดได้เดือนหนึง หลายปานใดนะ
หายไปได้
ตอนนี้ไปเฮ็ดนำกันสองผัวเมีย
โดย
และเพิ่นให้เดือนหนึ่ง2.5 ล้าน
สองคนได้หะเนาะ
โดย
บัดนี้คนเดียว
บัดนี้ไปคนเดียวนี่
บัดนี้เพิ่นไปผู้เดียวแต่ก็ยังบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิให้ส่ำใดนะ
โอ
ก็ไปเดื
้
อนแรกบ่คนเดียวนี่
โดย
อ้าวคนน้อยเกิดจากมือจากเดือนแล้ว
หาก็ได้15 มื้อ6มื้อ
ยังบ่ฮอดเดือน15มื้อ
15มื้อพี่น้องเอ้ย
แสดงว่ายังอยู่ภายอยู่กรรมอยู่บ่เดือนนี้ฮะหรือวิทย์แหละ
อยู่ความเย็น
กำเย็นเอา
กำฮ้อนโดย
คลอดอยู่ไสคลอดเองหรือคลอดอยู่โรงหมอ
อยู่โรงหมอ
คลอดอยู่โรงหมอ โอ้ย
พากันมาอยู่ในนี่โดนปานใดล่ะ
แต่ช่วงโควิดพุ่นล่ะ
ในช่วงโควิด
ช่วงโควิดเกิดใหม่พุ่น
โดย
เพราะว่าโควิดเข้าช่วงปลายปี2019มาแล้วอุแห้งตอน2020เนาะ
แม่น
มันขึ้นมาโยกโยกโยกเลย ตัวมาอยู่นี่เลยบ่
คือว่าผู้
โดย
แอนนานี่7 ปีบัดนี้ผู้ ต่อไปหันจักปีใช่เนี่ย
6 ปี
6 ปี เอ้าได้ที่ได้เนาะ
เรียนปีเลยแล้วนี่
คนนั้นก็5 ปี
ถ่ายปีหัวปีลดลงเลยเลย
โดย
อันนี้สี่
โดย
อันนี้
ผู้นี้แล้วสิห่างเนาะนี่
ชาว แมน
ห่างจากผู้น้อยนี่
แมน ผู้นี้สิห่างกับผู้น้อยนี่สิผู้นี้นี่เนาะ
ปา
7 6 5 4มาห่างแต่ผู้น้อยนี้
สี 15 15 15 มือ
โอ้ยเนาะ
ป้าเป็นอะไรเนาะคือว่า ลูกดกแท้นี่
ที่ ลูก สิเลี้ยงกลุ่มอยู่บ่ พอละบ่บัดนี้นึงสิเอาอีกอยู่นี่
พอแล้วไปเฮ็ดมันแล้ว
เพิ่นเฮ็ดโอ
เห็ดมันแล้วเดี๋ยวนี้ฮะ
้
ตัวพอแล้วเนาะ
คันว่าเพิ่นใหญ่เบิดนี่ก็ ซ้ำสิใช้นะเวียกนี่พร้อมกันซ้ำเนาะ
โดย
หัวเพียงหัวได้นี่ฮะ
ก็สิในตอนนี้แหละสิฝืด ตอนยังน้อย
แมน
ระยะ10 ปี10 กว่าปี
แมน
สิฝืดเครื่อง ตัวออมแอมบ้านเฮือนมีตั้งแต่น้อง
มื้อนี้ได้พี่สังสู่ลูกสู่เต้ากินข้าว กับข้าวกับน้ำมื้อนี้
หน่อไม้
หน่อไม้
โดย
ไปหาบัดนี้
เอาอยู่ข้างๆมี 3 ก่อ
เฮ็ด เฮ็ดอีสังกินแกงบ่หรือต้ม
เจ้าเองบ่ไป
เฮาก็ต้ม
ต้ม
ต้ม
ต้มแกง
ให้ลูกนอนแล้วก็ไปหักเอาใกล้นี่
โดย
บ่ย่านลูกตกน้ำบ่คือว่ามีตั้งแต่น้องอ้อมเลยแท้
บ่ให้ไปใกล้ดินแต่แถวเทิงบ่ให้ลงแกมโดย
ดินแต่ในบริเวณเฮือนเทียงนี่
โดย
มาอยู่แต่2019เมื่อก่อนอยู่ไสต้นปลายสาเหตุกกเข้า
แต่บ่ทันได้เอากับผัวพุ่นแหละ
โดยอยู่ไส
ก็อยู่ในเมืองเรียนอยู่ในเมือง
อยู่เมืองกระสอนนี้
สวรรค์โดย
เออ เอากับเพิ่นน่ะ จากได้มาพี่บ่ได้ไหน
โดย ออกมาอยู่พี่เลย
บัด ดินดอนตอนหญ้าได้จ้ะ อยู่พุ่น
บ่มี
อยู่พุ่นได้จ้ะ
อยู่ ในสะหวันนะเขตมีแต่เฮือนของแม่เฒ่าเฮือนดินแม่ก็บ่มี
แม่คือบ่มี ที่ดอกที่ดินก็เลยพันมาอยู่นี่
ให้หน้าตาตมนี่บ่มีเลยบ่
โดยบ่มี
ของทางปู่ย่านี่ก็บ่มีเนาะ
โดย
ทางผัวจะได้
โดยบ่มี
เรากับคนใช่จ้ะ
เราคนไทยปากเซพุ่นแหละ
คนทางใต้พุ่น
โดย
คนทางใต้มา พ้อกันอยู่พี่
โดย
โตเนาะ
เจ้านี่คือมาอยู่นำ ย่าอยู่พี่ได้ออกมาอยู่นำเพิ่นบ่
โดย เอากับผัวแล้วออกมาอยู่นำกันแล้วก็อยู่ในนี้เลย
อันดินดอนบ่อนอยู่นี่ดินไผนี่ฮะ
จักเพิ่นว่าดินไผมาขออาศัยเพิ่นอยู่
ดินคนอื่นอาศัยคนอื่นอยู่
โดย โดย
เพิ่นบ่ได้ว่าว่าเจ้าของดิน
ก็บ่ได้ว่า
ไปหาเพิ่นแล้วบ่หรือว่ามาอยู่เลย
ไปหาแล้วก็เว้าแล้วจึงได้มาอยู่นำเพิ่นแบบอาศัยแบบเผาให้เพิ่นเลยเบิ่งให้เพิ่นเลยนั่นน่ะ
ก็คือว่าอาศัยเพิ่นอยู่รักษาดินดอนให้เพิ่นพร้อม
โดย
เบิ่งแยงให้เพิ่นนำหั้นนะ
โดย
โดย
คันว่าเพิ่นมีแผนการอยากเฮ็ดนู่นเฮ็ดนี่อยากเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่ก็
จำเป็นได้ย้ายแล้วนี่เนาะ
แม่น
โดย
จักสิย้ายนี่ก็
จักสิย้ายไปไส ฟ้าโธ่ผู้นี้บัด ลูกๆนี่นะ กำลังตาสลอนเนาะ
แม่นโอ้พี่น้องเอ้ย5 ปี 6 ปี 7 ปี
นับแต่4นับแต่15มื้อขึ้นมา แล้วก็ฮอด7ปี เลี้ยงกัน
ออกกรรมออกคำใหม่นี่ก็แนวอยากแนวกินนี่ก็คลำอยู่บ่นี่
ก็คลำอยู่บ่ค่อยได้กินปานใดกินแต่ ของที่เคยกินได้ก็กินก็กินกับเกลือ
โอ้เนาะแฮ่งสิบ่มีอันว่า
เดี๋ยว เฮ็ดแห้งแล้วเนี่ย
ธาตุอาหารพู้นแหละนะ
ลูกได้จะกินนมแม่บ่
กินนมผง
กินนมผงอีก
โดย
โธ่บาดนี่
หาเงินแนวใดบัดนี้สิมา <laughs> อาศัยท่อผัวแหล้วเนาะ
โดย
พอได้มาซื้อมาใช้
พี่น้อง
จักหน่อยบัดลูก สิเข้าโรงร่ำโรงเรียนอีกนี่ฮะ ต้องได้ซื้อปึ้มซื้อสอซื้อเครื่องนุ่งอีกได้นี่เนาะ
แม่น
ผู้ใดไปส่งหำส่งเฮียนบาดนี่ลูกสาวนี่ พ่อบ่
พ่อไปส่ง
ไปเวียกแล้วก็ส่งเลย
โดย
อ๋อเราเฮ็ดอะไรไปเวียกบาดนี่ขี่จักร
ขี่รถจักรซาเล้งไป
ซาเล้ง
แม่น
บ่
ขี่ซาเล้ง
เที่ยวทางได้นี่
ไปทางนั้นบางเทื่อฝนตกแรงก็ขึ้นมาทางเทิง
เที่ยวพี่ ทางพี่
ดินมันลุบไปบ่ได้
เพราะว่ามา จักลงในใช้ทางนี้ก็คือว่าสูงชันอะไร
แม่น บัดฝนตกนี่สิบ่รั่วบ่นี่
ก็หัวเบิด
มันอยู่นะ
ย่อยออกย่อยลงมาแต่เทิง
พาลูกพาเต้าไปอยู่ทางใดบัดนี้บัดมันรั่วนี่
อยู่ในเทิงเตียง
หอบหันหอบนี่แหละเนาะ
โดย
ลี้บางนั้นลี้บางนี่แหละ
มาทบิดอยู่นี่เลยบ่หรือว่าย้ายมาเรื่อยๆนี่
อยู่นี่เลย
นี่เลยบ่
โดย
อยู่แต่ครอบครัวเดียวนี่บ่หรือว่ามีครอบครัวมาอยู่อีกบางนี่
ตะกี้แต่ยาฟันแม่ตู้พันเพิ่นอยู่ก็อยู่ในนำกันในนี้
มีตุพันอยู่ก่อนนี่
โดย
สองครอบครัวมาก่อน
โดย
โอ้
กับกระตูบตัวนั้นของเพิ่น
โอ้ เพิ่นออกไปแล้วเดี๋ยวนี้
โดย
มีคนช่วยเหลือเพิ่น
แล้วบัดนี้เพิ่นออกไปทางใหม่บ่ผู้นี้น่ะ
โดยเพิ่นขึ้นไปอยู่เทิงเพิ่นได้เฮือนมาเฮือนใหม่อยู่เด้ขึ้นไปอยู่เทิงพุ่น
โอ้ เพิ่นได้หม้องใหม่อยู่
โดย
เพิ่นก็เลยย้ายจากนี่ไปอยู่เทิงพุ้น
เฮือน
เออเนาะ
ผู้นี้นี่เกิดตามหลังนี่สิใหญ่กว่าผู้นั้นเด้นี่เนาะ สิสูงกว่าผู้นั้นเด้นี่
เฮ็ดได้เนาะพี่น้องเอ้ย ก็ต้องมาอยู่นี่
ข้าวน้ำจ้ำปานี่ หาแบบใดซะหาเงินบ่ซื้อกินนี่
โดย มื้อหนึ่ง3 โล 4 โลนี่
ต่อมือหนึ่ง
โดย
ผมผัวซื้อ
โดย
มาเลย
โดย
หลังจากหับขายแห้งแล้วก็ซื้อมา
ก็ได้เงินหลายแน่ก็ซื้อมาหลาย
ส่ำเรามีเงินนะเนาะ
โดย
เราหาเงินได้ส่ำใดก็ซื้อส่ำนั้น
ได้หลายปานใด เถื่อที่หลายสุด ได้จักโลเทื่อหนึ่งได้บ่กระสอบหนึ่ง
หลายสุดก็ได้แต่10 โลแหละ
10 โลได้เคยได้หลายสุดแล้วบ่ฮะ
โดย
ต่ออย่าว่าได้เป็นกระสอบเป็นหยัง
ข้าวก็แพงในคุมื้อนี่ได้เนาะ ซื้อข้าวสารมันแพงในคุมื้อนี่
แม่น
สู้ชีวิตขนาดนั้นเนาะผู้เป็นพ่อนี่
แม่นแหละ
ถือว่า
หนักเบาเอาสู่บ่ถอยแล้ว
แม่น เจ็บเป็นนี่
ยังอยู่หม่องดีๆ
การงานบ่เลือกแล้ว
บ่ให้เจ็บเลยบ่ให้เป็นเลยนะ
ห้ามเจ็บห้ามเป็น
แม่นห้ามท้ออีก
ห้ามลาอีกเฮ็ดเวียกครับ
ถ้า
คันลารายได้บ่มีโลด แถวนี้เพิ่นว่าเฮ็ดถ่านมาก่อนบ่ได้เฮ็ดเนาะบ่เฮ็ดนำเขาเจ้า
โดย
หรือว่าเพิ่นหยุดให้เฮ็ดบ่
ตาม แม่ตู้พันเพิ่นก็เฮ็ดอยู่
ยังเฮ็ดอยู่บ่
โดย
อ๋อ เนาะพี่น้อง
คันว่าคือเจ้าของที่เพิ่นมีแนวเฮ็ดนี่ คือว่ามีแนวเฮ็ดต่อไปนี่สิพากันไปอยู่ทางใด
ก็ แถวเทิงป่าพุ่นเลย
ยับขึ้นไปอีก
โดย
ที่เพิ่นคือกันบ่พุ่นกะ หรือว่าที่ไผ
ก็แม่นโดย
โอ้ยคันว่าเพิ่นบ่ให้อยู่เด้ข้อยสิเฮ็ด อ้อมเบิดนี่ข้อยมีแนวเฮ็ดนี่สิพากันไปอยู่ทางใดพาลูกพาเต้าไปอยู่ไสบัด
ก็ยังบ่ฮู้คือกันแหละ
ยังบ่ฮู้ว่าชีวิตต่อไปจักสิ
โดย
ไปอยู่ไสเนาะ
โดย
จนถ้าว่าจุดนั้นมันมาฮอดก่อนเนาะ
แม่น
ถ้าว่า จุดนั้นยังบ่ทันมาฮอดก็อาศัยเพิ่นอยู่ไปซี้แหละ แต่เมื่อก่อนนี่ไปเฮ็ดงานทำความสะอาดนี่ไปนำกันบ่
โดย
หากสิบ่ได้ไปค่าเจ้าเกิดลูกนี่บ่เจ้านะ
โดย
ถือว่าตอนถือผ้าคาท้องนี่ก็อุ้มลูกไปนะบ่
โดย
ลูกน้อยนี่ไปนำกันเลย บ่
เขาไปฝากไว้
หรือว่าฝากไว้แถวนี้
โดย
เออฮะ
ท้องใหญ่ก็ยังบ่ได้อยู่หากสิได้พักคาลูก ออกนี้ยากลูกบัดนี้เนาะ
จนคลอด คาลูกบัดนี้ลูกยังบ่ทันใหญ่ อีกหลายเดือนพี่น้องเนาะ เป็นปีพู้นแหล้ว
เจ้าพี่น้องเอ้ย จักสิว่าจั่งใดมาเฮ็ดครอบครัวนี่แฮงลูก
เป็น
หัวเพียงหัวบัดนี้
ยังใส่เวียกใส่งานยังบ่ได้เลยบ่
แม่น ถือว่า
คือสิไปไสก็บ่ได้เจ้าเนาะ
รับภาระหลายก็แม่นพ่อเนาะ
ออกมาบัดนี้แหละ
ช่วงนี้ แต่เมื่อก่อนเด้จ้ะเมื่อก่อนนี่เคยเข้าเฮ็ดงานแถวโรงงานโรงหยังอยู่บ่แต่ก่อน
จักของงานอยู่บ่
บ่เคยเลย
บ่ได้เข้า
แต่ยังบ่ทันได้เอากับพ่อนั่นจักหน่อยก็
บ่เคย
บ่เคย
เอ้ยได้เรียนหนังสือจบใส่บ่
ยังจบแต่ป.3
ป .3
ป .3 เออเนาะพี่น้อง อยู่เงียบๆ เออ มีแต่
คันหาบ่ทันนี่ก็พาลูกอดข้าวอดน้ำก็มีอยู่บ่นี่ฮะ เคยมีอยู่บ่
เคยมีอยู่ บางช่วงก็บ่ท่วงบ่ทันก็ไปหาแม่ตู้พันเพิ่น ไปอาศัยขอข้าวนำเพิ่นและโลสองโลมาม่าก่อน
ไปขอยืมนะเพิ่นก่อน
ขอข้าวเพิ่นก่อน
โดย
ขอยืมบ่หรือว่าไปขอ
ขอไปขอ
ไปขอคันยืมบัดยันบ่มีแนวแทน
โดย
อืมเนาะ
เพิ่นก็ให้อยู่บ่
ให้
คันเพิ่นมีเนาะ
โดย
คันเพิ่นบ่มีเด้จ้ะ
เพิ่นบ่มีก็พอแต่ให้เด็กน้อยปั้นกินนั่นแหละ
แบ่งให้เด็กน้อย
พ่อแม่ผู้เราเป็นแม่เด้จ้ะเราอยากเด้จ้ะ
แล้วก็อดเอาก่อน
อดเป็นอดเนาะ
โอ้ยเนาะ
โดย
พี่น้องเอ้ยอยากก็อดเอา เฮ็ดจะได้บ่มีเนาะ
เช้ากินค่ำเพิ่นเดิน หาตั้งแต่เช้าจนค่ำจะได้กิน พี่น้องเอ้ย
โดย ถือว่าลำบากหลายสมควรได้พี่น้องเอ้ย
อนาถาขนาดพี่น้องเบิ่งบนอยู่บนเช้าเพิ่นกว่า ทางพุ่นน่ะบ่ได้มีคนอยู่แล้วบ่ทางหลังเจ้า
บ่อนแม่ตู้พันเพิ่นย้ายขึ้นเมือเด้
เออ
ให้หน้าตาตมบ่มีเฮ็ด
เบิ่งฝานี่เอากระดาษ ถึกน้ำฝนก็เปื่อย มีแต่กระดาษบังเอาไว้นะ
ไปเฮ็ดมาจักปีแล้วพอเพิ่นไปเฮ็ดบ่อนเพิ่นเฮ็ดเวียกหะ
ก็ได้3 ปี 4 ปีแล้ว
3 ปี 4 ปี ถือว่าเฮ็ดแต่หม้องเก่านั่นเนาะ
โดย
คันเฮ็ดหม้องใหม่นี่แฮ่งสิบ่มีหม้องเฮ็ด
เงินก็นานได้อีกเฮ็ดบ่ใหม่เนาะ เพื่อสิเริ่มงานเริ่มหยัง เป็นจั่งใด คิดท้อบ่กับชีวิต
ก็ท้อแต่ ก็อดเอา เฮาบ่มีเฮาก็อาศัยแบบนี้แหละอยู่แบบนี้แหละ
หากินไปเรื่อย
โดย
ท้อแต่บ่ได้ถอย
โดย
ถอยบ่ได้ ลูกหัวดำๆเฮ็ดตาดำๆอยู่มื่นเบิ่งมาบมาบพ่อแม่ เฮ็ดได้ซะบัดนี้
กินก็กินนมผงอีกเนาะ
กินน้ำพงอีกเงินซื้ออีก เฮ็ดได้คือว่าบ่ได้กินนมแม่ นมบ่ออกบ่ตะบิดหรือแนวใด
บ่ทันได้ให้เพิ่นกินนะก็สิว่า แบบ เฮามีภาระหลายอย่างย้านเพิ่นติดนมแม่แหละไปไสมาไสบ่ได้
ก็เลยให้กินนมผง
โอ้
โดย
คิดว่า อยากไปเฮ็ดเวียกเมื่อลูกเติบใหญ่ขึ้นจักหน่อย
โดย
พอปะวางได้
โดย
สิฝากอิหยังสิบ่
โดย
เพราะว่านมแม่มันดีมีสารอาหารหยังที่แม่ได้กิน มันก็จะได้ให้ลูกกินเนาะมันอยู่ในนมมัน
แม่นอยู่
ว่ามันอยู่ในสายเลือด
หากแต่ว่าทางเพิ่นนี่ว่า ถ้าว่าลูก พ่อว่าใหญ่จักหน่อยอยากไปฝากไว้นำทาง
แอนนา
แม่ตู้
ทางพี่
แอนนา
ทางแม่ตู้
ทางน้อง
แล้วอยากไปหาเงินหาคำมา จุนเจือครอบครัว
โดย
คันว่าสิให้ทางเงินผัวรับภาระผู้เดียวก็คือสิบ่กุ้มเนาะ
โดย
คันได้สองคนก็ยังได้แต่เดือนหนึ่ง2 ล้าน 5
2 ล้านกว่านะ
บัดนี้คนเดียวนี่สิถึกเท่าใด 1,200,000 5
สองคนพี่น้องเนาะ2 ล้าน 5สองคนก็ 2,000 กว่าบาท
แม่น
แสดงว่าได้ค่าแรงเดือนหนึ่ง30 วันน่ะได้พันปลาย ได้แต่ 1,300เนาะ
เพิ่น โดย
ต่อคน
เมียบ่ได้ไปเฮ็ด ผัวก็ไปขอเสิร์ฟอาหารนำเพิ่นอีก กลางคืน
ถือว่ารับ ต่อเลยรับโอคำหยังเฮ็ดมีในเฮ็ดเฮ็ดต่อเลย
โดย
ตัวเรากลับเพื่อนแต่ละมื้อจักโมง
อิงตามถ้วยบวงตอนเช้าก็ถ้วยบวงหลายก็ 3-4 โมง มากลางคืนก็ 6-7 โมงก็ไปอีก
3-4 โมงแลงนี่บ่
โดย
แล้วบัดนี้มาแล้วกับ 7-8 โมงตอนแลงได้ไปอีก
ตอนแรก
โดย
จักโมงกลับบัดนี้
เสิร์ฟอาหารน่ะนะ
12 โมงบ่ายโมงบางเทื่อก็
กลางคืนนี่ได้
โดย
ไป
เราได้พักหน่อยเดียวนะ
พี่น้องเอ้ย แม่น ตอนเช้านี่เพิ่นไปจักโมงตอนเช้านี่
ตอนเช้าก็ 9 โมง
6-7 โมง
9 โมง
9โมงได้พักช่วงเช้า
หาบ่าย2 บ่าย 3คันมีถ้วยมีบ่วงหลายเนาะ
โดย
มาบัดนี้ มาแล้วก็
เสิร์ฟอาหารตอนแลง หับจอบตอนแลงอีก
เข้าไปอีก 7-8 โมงแลงอีกฮอดบ่ายโมง พี่น้องเอ้ย
เถอะเนาะ
ถือว่าบุกขนาดได้นี่ฮะเนาะ บ่ได้อยู่ได้เช้าพี่น้องเอ้ย
ทั้งกลางเว็นทั้งกลางคืน เอ้ยเนาะผู้นอนนี่ก็ยังบ่ทันได้ตื่นได้หยังยังบ่ทันรู้หยังเลยบัดนี้
ได้20 วัน
เถอะ คันอากาศร้อนสิบ่ให้บ่โทรบ่
ก็บ่
กลางคืนนี่บ่ได้ให้บ่
ก็ให้อยู่ แต่บ่ปานใด
คือลูกแต่ละคนนี่ที่ผ่านมานี่กินนมผงหรือว่ากินนมแม่นี่
กินนมผง
แต่ละคนนั่นได้
กินนมผงหมดเลยบ่
โดย
โอ้โธ่
โอ้ จักปีจึงได้ให้ยากินแต่ละคนนี่
เมื่อได้น้องแล้วก็เขาก็เซาเอง
ปีหนึ่ง
โดย
ได้น้องแล้วก็เกิดก่อนนี่เพิ่นสิเซาเองเพิ่น
แม่น
คือทางเอื้อยนี่ถือผ้านี่ถือว่าเตรียมออกแล้วทางนี้เนาะ
โดย
ท้องใหญ่ๆขึ้นถือว่าให้เขาหยุด
โดย
ลูกเพิ่นนี่ก็
ว่าสิ
แม่
ใหญ่ก็ต้องตุนเงินไว้ใช้พวกนี้
ถือว่า เรื่องนมนี่ก็คือสิบ่อยากสมบูรณ์ปานใดเนาะเพราะว่ากินนมปุ๊บนี่ถ้าว่าแม่เพิ่นมี
มีเนาะ
น้องปุ๊บนี่ทางนั้นสิยาโลดหั่นนะ
เพราะว่าทางแม่นี่ก็สิเกี่ยมเงินซื้อ หรือว่าสิเกี่ยมคลอดผู้นี้ต่อ
แม่นแต่ว่าบางครอบครัวนี่ใหญ่ส่ำนี้ก็ยังกินอยู่ได้
แม่นกินนั่นแหละ
3-4 ปีนี่
มันมีอันนี้มัน หาใส่ก็บ่ได้คว้าใส่ก็บ่ออกบอกใส่ก็บ่ได้บาดนะ จกหน้าดึงหลังก็บ่ได้หยัง โถ่พี่น้องเนาะ โถ่เป็นกำลังใจให้เด้อ สู้ๆต่อ เนาะ ฝากพี่น้อง FC เบิ่งนำกันพี่น้องเนาะ เอาท้ายนี้ก็ อยากให้เอื้อยเว้าทางความรู้สึกเป็นจั่งใดอยู่เบิ่น
โดย
ฮะ
ความรู้สึกก็ ลำบากหลาย ก็ขอฝากอ้ายและน้องพ่อแม่เบิดทุกผู้ทุกคนให้เบิ่งที่ว่าเบิ่ง ข้าพเจ้าในตอนนี้ก็ให้ช่วยกันช่วยข้าพเจ้าแน่ ข้าพเจ้าก็มีลูกหลายคนนะ ก็ แล้วแต่ น้ำมกน้ำใจของ พ่อแม่พี่น้องทั้งหลายที่ให้ที่ช่วยผู้ขา ขอบใจหลายๆทุกท่านทุกคนที่เบิ่งผู้ขาขอบใจหลายๆ
โดย
โดย
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
เนาะ
เนาะก็ฝาก FC ทุกๆท่านพี่น้องเอ้ยที่ได้มาเบิ่งมาเห็นมาชมคลิปนี้เนาะ
แอนนาแอนนา
โดย
มาน้องมาพี่
กับผู้ที่มี
มาพี่มาพี่
ทรัพย์มีแฮงทรัพย์มาแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ มาเห็นคลิปแล้วก็ดูตน
โดยซอย แบ่งเบาความทุกข์ไปแน่พี่น้องเนาะ
แม่น แบ่งเบาความทุกข์ความยาก
มามิดมิด
มาเห็นแล้วก็
มิด
เป็นอีกครอบครัวหนึ่งพี่น้องเอ้ย
โดย
ถือว่าลำบากหลายเนาะ
เม็ดเงินเพียงเล็กน้อยเป็นเศษเงิน
แม่น
เด่นเด่น
ก็สามารถช่วยเหลือ
อีหยังก็แล้วแต่เนาะเป็น
ความ โดย
ปัจจัยบ่เป็นข้าวสารอาหารแห้งหรือว่าอื่นๆพี่น้องเอ้ย โอ้
เนาะ
ยเนาะ
เอาขอมกขอบใจเด้อสู้ๆทางน้องแอนนามื้อนี้ก็เอาส่ำนี้ก่อนเนาะทางอ้ายก็สิลาเมื่อก่อนพี่น้องกลับก่อน
โดย โดย
มาแถวนี้ก็สิแวะเข้ามาหา
โดย
ทักทายเนาะ เอา
ขอบใจเพิ่นสบายดี
สบายดีเนาะบัดนี้เนาะ
โดยสบายดีเด้
เอาสบายด
ขอบีใจขอบใจอ้ายสองคนหลายๆ
อ โดย
โดย
พ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาเห็นอีกครอบครัวนี่ก็ถือว่าลำบากน่าสงสารหลายอีหลีพี่น้องหม่องพักหม่องเซาเบิ่งแน่พี่น้องเอ้ยเฮือนซานเพิ่น หม่องอยู่ว่าซั่นยามฝนตก ฟ้าลงมานั่นบ่มีฮอดสว่างอยู่อุ้มลูกหอบหันหอบนี่เนาะ พี่น้อง มีลูกห้าคนพี่น้องเอ้ย ไร่นาตากล้าก็บ่ได้มีเฮ็ด มาอยู่นำผัวว่าซั่นเนาะผัวเป็นคนทางลาวใต้ปากเซ ทางบ่าวกับไผมาเห็นครับ บ่ให้ครับพอน้ำตาออกน้ำทางเอื้อยเพิ่นพี่น้องเอ้ย โอ้ยเนาะเป็นกำลังใจให้เด้อสู้ๆเนาะก็ฝากวอนถึงผู้รักผู้ใหญ่เนาะ ผู้ที่มีแฮงทรัพย์นั่นแหละพี่น้องเอ้ยแล้วก็ผู้ใหญ่ที่มีใจบุญเมตตาดูโตนเนาะสงสาร เพื่อนมนุษย์ร่วมโลกนำกันเนาะ ถ้าว่าอยากช่วยเหลือจุนเจือทางครอบครัวของ น้องอ้อยเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางบ่าวไผก็ยินดีเป็นสะพานบุญให้พ่อแม่พี่น้อง FC เบอร์สุขูสุคนเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ นี่เฮือนซานเพิ่นอยู่เพิ่นเซาพี่น้องเอ้ย เอาไม้เอาอิหยังเต็งไว้อยู่ก้อนหินกะ มีพี่น้องเอ้ยเนาะกันสังกะสีเปิด สิพอประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางบ่าวของไผกะ ได้รีวิวที่พักที่เช่าที่อาศัย ให้พ่อแม่พี่น้อง FC ได้เบิ่งได้ชม ฝากเป็นกำลังแห่งใจ ให้ทาง น้องๆเพิ่นในเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ท้ายสุดท้ายนี่ก็ ทางบ่าวกำไพก็ขอขอบอกขอบใจนำพ่อแม่พี่น้องนำ FC ที่มาหับเบิ่งหับชมและก็ให้กำลังใจ หลายๆ เนาะ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกๆท่านจงมีแต่ความสุข ความเจริญเนาะทุกกายสบายใจ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเด้อเนาะ สำหรับคลิปนี้ทางบ่าวกับไพ่ก็สิขอลา พ่อแม่พี่น้องเนาะ เพียงแต่สำนี้ไว้พ้อกันใหม่ใน คลิปต่อไปเด้อว่าสันเนาะ โดยสบายดี